เราโพสต์เพราะอยากจะให้ร้านเราเป็นที่รู้จัก อยากจะให้เพจเราเป็นที่รู้จัก อยากจะให้คนมาซื้อของร้านเรามาซื้อของของเรา นะครับ ดังนั้น ตั้งใจนิดนึงตั้งใจนิดนึง ทีนี้พูดถึงภาพบ้าง ภาพที่จะนำมาโพสต์หรือคลิปที่จะนำมาโพสต์ คิดนิดนึงครับ ใช้สมองนิดนึง ใช้สติปัญญานิดนึงในการที่จะทำให้มันดีที่สุดมันน่าสนใจที่สุดที่จะดึงดูดคนนะครับวิดีโอเขาบอกว่า3วิแรกเนี่ยต้องทำให้คนเขาหยุดดูเราให้ได้แล้วเขาก็จะต่อเนื่องดูต่อไป แต่เป็นไปได้ขนาดไหนไหนบ้างไม่รู้แต่นะครับในภาพนิ่งนะอันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเอาตัวอย่างมาให้ดูนะฮะ ภาพเนี่ยมันสำคัญนะครับโผล่ขึ้นมาพอเจอปุ๊บหยุดดูไหมหยุดดูสิครับเพราะมันน่าสนใจผมบอกว่าอันนี้เขาทำโฆษณานะก็เลยเอาภาพโฆษณามาให้ดูถ้าเราตั้งใจนะครับถ้าเราตั้งใจ มันจะทำให้คนหยุดดูภาพของเราแล้วเขาก็จะต่อด้วยการดูต่อไปนะอันนี้นี่เป็นภาพที่เขาขายเครื่องตัดขนจมูกนะฮะตัดขนจมูกนะฮะอันนี้เอามาทำที่เมืองไทยนี่ work มากเลยเพราะว่าสายไฟที่เมืองไทยเยอะนะฮะอันนี้นะฮะหรือจะเป็นภาพอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็ นะครับดูอันนี้เกี่ยวกับ ที่ใช้กับปากนะฮะอันนี้ที่เกี่ยวกับใช้กับปากเนี่ยก็มีการนะทำให้ภาพมันน่าสนใจอยู่ที่เราครับอยู่ที่เรานะฮะ ก่อนจะโพสต์ลงไปนะบอกเลยนะครับเพจเพื่อนนะฮะร้านเพื่อนเราเองเนี่ยอยากจะแนะนำอยากจะบอกอาจารย์สิพรอยากจะบอกให้ทุกๆคนพิถีพิถันนะครับวันวันหนึ่งเราโพสต์เยอะก็ได้โพสต์ให้มันทีๆจะได้มีความนะครับเรียกว่ามี activity AI จะได้จับว่าเพจเรา activity ดีนะครับแต่ต้องให้คนเขาคลิกต้องให้คนเขาหยุดดูเขาหยุดดูแป๊บหนึ่งนะฮะบางทีเขาไม่คลิกนะเวลาเขาเลื่อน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 จอมือถือเนี่ยปุ๊บเขาหยุดดูนะฮะแล้วค่อยเลื่อนต่อเนี่ยแสดงว่าเขาสนใจ AI จับแล้วครับ AI จับว่ามีความน่าสนใจในภาพนี้ AI ก็จะกระจายกระจายกระจายให้ดูนะครับนอกเหนือจากการจับลักษณะต่างๆเขาจับพวก AI นี่มันจะจับลักษณะนี้น่าจะเป็นตัวหนังสือน่าจะเป็นคนน่าจะเป็นมันอ่านออกนะครับนอกจากนั้น ความน่าสนใจหรือพฤติกรรมของผู้บริโภคของผู้ที่มาดูภาพนี้ ก็ด้วยนะครับถ้าเราทำให้ AI เขาเชื่อเรา AI เชื่อเรานะครับ โพสต์หรือเพจของเราก็จะไปอยู่ตามที่ต่างๆเยอะขึ้นเรียกว่าเปิดการมองเห็นเยอะขึ้นอันนี้แนะนำเลยละครับ